แสงร้อยปีรพีพร เริ่มจากแสงระเรื่อเหนือยอดไม้ ค่อยอาบไล้แผ่เข้มจนเต็มค่า ด้วยภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา ปรารถนาให้คนเห็นหนทาง บทละครงานข่าวเรื่องราวเขียน หมายปลุกเปลี่ยนโลกให้ไสวสว่าง แต่เวหนก็หม่นมัวสลัวราง เมื่ออธรรมหมายอำพรางพลังระพี ทว่าแสงแห่งหนังสือย่อมคือแสง ที่จะแต่งอุดมคติส่องวิถี เติมด้วยมนต์เสน่ห์แห่งเสรี ด้วยความรักศักดิ์ศรีแห่งชีวิต จากยุคครูสู่ชนคนรุ่นหลัง ที่เหมือนคล้ายหลายครั้งฟ้ายังปิด ที่ความหมายสายทางยังร้างทิศ ที่แผ่ความมืดมิดเหนือจิตใจ มองชีพครูอ่านเรื่องในเบื้องหลัง รับพลังศรัทธาวันฟ้าใหม่ ปรากฏแสงระเรื่อเหนือยอดไม้ อวยพรให้ฉายค่าอนาคต บทกวีโดยรินศรัทธา กาญจนวตี ขอบคุณค่ะ